มิไกลออกไปนักคือจอมมารเนตรทิพย์ที่ก่อนหน้านี้ถูกพลังอันแข็งแกร่งซัดเสียจนกระเด็นไปไกลเวลานี้กำลังจ้องมองไปยังเมืองศิลาสวรรค์ด้วยความตื่นกลัว ช่างน่ากลัวยิ่งนัก จอมมารเนตรทิพย์พึมพำกับตัวเองเบาๆหากมิมีสิ่งใดผิดพลาดหลักก็เกรงว่าแม้แต่ท่านจักรพรรดิเองก็คงมิใช่คู่ต่อสู้ของผู้แข็งแกร่งท่านนั้นกระมัง จริงสิก่อนหน้านี้ท่านจักรพรรดิเคยบอกว่าลัทธิเต๋าของพวกมนุษย์มีผู้ที่เหนือกว่าจักรพรรดิหรือคนเช่นนั้นจะมีอยู่จริงๆอีกทั้งวันนี้ยังได้มาที่เมืองศิลาสวรรค์ด้วย ผ่านไปไม่กี่อึดใจ ขณะที่จอมมารเนตรทิพย์ยังคงพึมพำกับตัวเองอย่างเลื่อนลอยอยู่นั้น ร่างสองร่างก็ได้ปรากฏขึ้นยังด้านบนของจอมมารเนตรทิพย์อย่างเงียบเชียบ จอมมารเนตรทิพย์ หลังจากเสียงอันเย็นเฉียบเสียงหนึ่งดังขึ้น วินาทีต่อมาจอมมารเนตรทิพย์ก็ได้สติอีกครั้งก่อนจะรีบคุกเข่าลงกับพื้นในทันที คารวะท่านจักรพรรดิ ขณะเดียวกันเหล่าผู้แข็งแกร่งฝ่ายมารที่ห้อมล้อมอยู่รอบกายของจอมมารเนตรทิพย์เองต่างก็คุกเข่าลงกับพื้นเช่นกัน ตูกูชิงเฟิงมองลงมาด้านล่างพลางเอ่ยถามว่าจอมมารที่เหลือไปไหนกันหมด จอมมารเนตรทิพย์ร่างกายสั่นเทาก่อนจะสารภาพออกมาตามตรงว่าเรียนท่านจักรพรรดิจอมมารตนอื่นได้พาผู้แข็งแกร่งในเผ่าไปยังแดนต้องห้ามของสิ่งมีชีวิตในจงหยวนเพื่อปลดปล่อยสิ่งมีชีวิตโบราณในส่วนลึกของแดนต้องห้ามออกมาขอรับ อย่างนี้นี่เอง ตูกูชิงเฟิงพ่นลมหายใจออกมาเบาๆก่อนจะส่ายหน้าไปมาพวกเจ้าทำเช่นนี้เพื่ออะไรกัน สิ่งมีชีวิตโบราณมากมายในส่วนลึกของแดนต้องห้ามแม้จะช่วยพวกเจ้าทำลายลัทธิเต๋าลงได้แต่พวกเจ้าเคยคิดหรือไม่ว่าหากสิ่งมีชีวิตโบราณมากมายเหล่านั้นออกมาจากส่วนลึกของแดนต้องห้ามโบราณได้จะต้องทำลายทุกสิ่งทุกอย่างจนสิ้นซากอย่างแน่นอนแม้แต่เผ่าศักดิ์สิทธิ์เองก็มิอาจหนีรอดได้เช่นกัน แม้ตู่กูชิงเฟิงจะพูดตำหนิออกมาแรงๆทว่ากลับยังแฝงไว้ด้วยความเป็นห่วง ทันทีที่สิ้นเสียง ชิงเฟิงเจ้ามิต้องกังวลไปหรอก เย่ฉางชิงเอ่ยออกมาเรียบๆในเมื่อสิ่งมีชีวิตโบราณมากมายในส่วนลึกของแดนต้องห้ามต้องการคุกคามทุกสรรพสิ่งในใต้ล่าเช่นนั้นก็ทำให้พวกเขาหายไปจากโลกนี้เสียตั้งแต่วันนี้เพื่อหลีกเลี่ยงมิให้พวกเขาสร้างความหายนะแก่สรรพสิ่งในวันข้างหน้าได้อีกทั้งเท่าที่ข้ารู้มาพวกเขาล้วนอยู่มานานเกินไปแล้วจึงมิมีความจำเป็นที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกแล้ว สิ้นเสียงดวงตาเรียวยาวของเย่ฉางชิงพลันแปรเปลี่ยนเป็นลุ่มลึกพร้อมเปล่งประกายอันเจิดจ้าออกมา เสี่ยวหลิวครานี้เจ้าจงไปจัดการสิ่งมีชีวิตโบราณเหล่านั้นให้สิ้นซากสป้องกันมิให้พวกเขาสร้างความหายนะให้แก่โลกมนุษย์ได้ภายภาคหน้าอีก เย่ฉางชิงเอ่ยออกคำสั่งขึ้นลอยๆทว่าตรงหน้าพลันเกิดการสั่นสะเทือนขึ้นช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก สิ้นเสียงเย่ฉางชิงก็หยิบวัชรปราบมารออกมาจากแหวนเก็บสมบัติจากนั้นก็เพ่งสมาธิก่อนที่วัชรปราบมารจะหายไปในอากาศ เจ้านำเอาวัชรปราบมารนี้ติดตัวไปด้วยก็แล้วกัน ขณะที่อีกด้านหนึ่งนั้น เทพหลิวเมื่อได้ยินคำสั่งก็ลุกขึ้นยืนในทันทีก่อนจะรีบโค้งคำนับลง เสี่ยวหลิวน้อมรับคำสั่งนายท่านเจ้ากะ เสี่ยวหลิวเอ่ยรับคำสั่งแต่ระหว่างที่นางกำลังลุกขึ้นนั้น ก็พบว่ามีวัชระปราบมารที่สลักลวดลายประหลาดมากมายเอาไว้และมีแสงสีทองเปล่งประกายออกมาลอยอยู่ตรงหน้าแผ่ไอพลังที่น่าสะพรึงกลัวจนรู้สึกหวาดหวั่น เมื่อเห็นของศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้เทพหลิวก็เกิดลังเลเล็กน้อยก่อนจะหันไปเอ่ยว่าสือซานราชันทมินสิ่งมีชีวิตโบราณเหล่านั้นฝีมือค่อนข้างไร้กาจพวกเจ้าทั้งสองเฝ้าอยู่ที่นี่ก็แล้วกัน สิ้นเสียงเทพหลิวก็ใช้สองมือประคองวัชระปราบมารก่อนจะแปลงกายเป็นลำแสงทะยานขึ้นสู่ฟ้า ทว่าในตอนนั้นเองกลุ่มคนที่มารวมตัวกันอยู่ใจกลางเมืองเสี่ยวชือเหมือนจะสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างพวกเขาจึงมองขึ้นไปตามทิศทางที่เทพหลิวได้หายตัวไปเมื่อครู่ พวกเจ้าเห็นหรือยัง เปาต้าเหมยยิ้มอย่างมีเลสในความจริงแล้วก่อนที่ข้าจะจำอดีตได้นั้นข้าเองรู้สึกได้อยู่แล้วว่าเจ้าเด็กคนนี้มีบางอย่างที่มิธรรมดา ตอนนี้ดูท่ามิเพียงแต่มิธรรมดาเท่านั้นทว่าด้วยการชี้แนะของท่านเย่แม้จะยังมิบรรลุเป็นเซียนแต่กลับสามารถอยู่ในวิถีแห่งชีวิตที่สูงถึงระดับนี้ได้แล้วดูก็รู้ว่าภายภาคหน้าหลังขึ้นสวรรค์แล้วเด็กคนนี้จะโดดเด่นเพียงใด คนขายเนื้อซุนรีบเอ่ยอย่างประจบเอาใจว่าฮูหยินของข้าสายตาเฉียบแหลมยิ่งนัก เปาต้าเหมยได้ยินเช่นนั้นจึงมองค้อนใส่ทันทีคนขายเนื้อซุนจึงรีบย่นคอหนีพร้อมถอยหลังออกไปอีกหลายก้าวด้วยความหวาดกลัว ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้น ช่างตีเหล็กส่งขมวดคิ้วพลางเอ่ยว่าข้ามองว่าแม้ความสำเร็จในภายภาคหน้าของเด็กคนนี้จะมีอาจประมาณได้แต่เยี่ยงไรเสียก็ยังเป็นเพียงศิษย์ที่ท่านเย่สั่งสอนมาเท่านั้น ทุกคนได้ยินเช่นนั้นก็พยักหน้าออกมายิ้ม ฮ่าฮ่า เอ๊ะ ตอนนั้นเองนายพรานจางก็เลิกคิ้วขึ้นมาน้อยๆก่อนจะหันกลับมองทางด้านหลัง เหมือนจะมีสัตว์ดึกดำบรรพ์กลุ่มหนึ่งกำลังบุกมาทางนี้ นายพรานจางเอ่ยขึ้นอย่างครุ่นคิด สัตว์ดึกดำบรรพ์ เปาต้าเหมยได้ยินเช่นนั้นดวงตาก็เป็นประกายขึ้นมาทันทีอดมิได้ที่จะเลียมุมปากของตัวเองเบาๆก่อนจะเอ่ยด้วยรอยยิ้มว่าก่อนหน้านี้ยังคิดอยู่เลยว่าจะไปจับเสือดำกลับมาอีกสักตัวดีหรือไม่สุดท้ายกลับมีสัตว์ดึกดำบรรพ์มาหาถึงที่ซะได้ ใช่แล้วสัตว์ดึกดำบรรพ์มีสายเลือดเก่าแก่และบริสุทธิ์ต่อให้จะเป็นบนดินแดนสวรรค์โบราณก็นับว่าเป็นอาหารอันโอชะ เอ่ยถึงตรงนี้ทุกคนต่างก็พยักหน้าเห็นด้วยพร้อมกับมีท่าทีกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทันใด